จะบอกกันตั้งแต่ตอนนั้นก็คงจะไม่มีวันนี้ที่ฉันนั้นยอมปล่อย ตั้งแต่ตอนนั้นแค่บอกสักคำว่าเส้นที่เธอขีดไว้ในใจ แค่เพื่อนกันใช่ไหมที่ ต้องการ
เอ๊ะอัดเพลงเสร็จแล้วขอนั่งแล้วกัน
จริงเป็นไงแล้วมุมเดิมเลยกับเพลง
มุมเดิมเพราะว่าเราอยู่ที่ห้องอัดเดิมโปรดิวเซอร์คนเดิม รอบนี้ไม่ไม่สติหลุดด้วยเห็นไหม
อืม
วิญญาณไม่หลุดออกไปแปลว่ารอบที่แล้วคือยากจริงๆเพลงอะเพลงนี้ก็มีความยากนะวันนี้ก็มีความยากแต่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งแนวที่ที่เราชอบด้วยแหละส่วนตัวชอบแต่ก็มีความยากของมันเพราะว่ามีความแบบขึ้นขึ้นลงลงมีโน้ตที่ ที่คอต้องใช้
ใช้เสียงลมวันนี้ใช้เสียงลมเยอะมาก
ต้องใช้เสียงต้องใช้คอเยอะเหมือนกัน มันผิดที่ฉันหรือไง หรือไง ร้องไม่เหมือนกันเลย
เออ
สักอย่างหนึ่งใช่ Deep Talk ก็จะมีความแบบว่ากระชับกระชับมีความแบบว่า aggressive นิดหนึ่งตอนอัดวันนี้เส้นที่เธอขีดไว้ก็จะเป็น feel แบบว่าเป็นเสียงแบบแบบที่เราถนัดอะบอกไม่ถูกว่า crying นิดหนึ่งเออ
ซึ่งใครจริง
ไม่มีวันนี้ที่ฉันนั้นยอมปล่อย ให้หัวใจมันเขียนกับเธอเกินเพื่อนกัน ตั้งแต่ตอนนั้นแค่บอกสักคำว่าเส้นที่เธอขีดไว้ในใจ แค่เพื่อนกันใช่ไหมที่ ต้องการ
เก่งมากเก่งมาก
ๆเก่งมาก
ใช่แล้วเพลงของเธอถ้าเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าเป็นเพลงของเธอ
ลองปล่อยใจดูแล้วแบบโอ๊ยเห็นที่โปรดิวเซอร์เขาบอกโอ๊ยดีดีดีเราก็แบบโอ๊ยมันก็ทำได้นะจริงๆเราแค่คิดไปเองบางครั้งเราชอบคิดไปเองว่ามันจะไม่เพราะอะไรเงี้ยครับผมก็ฝากทุกคนติดตามเพลงเส้นที่เธอขีดไว้นะครับก็ฝากฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรยังไงและก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
เอาด้วย
บ๊ายบายเสียงหายไปเลย
ไม่ใช่
ถ้าบอกกันตั้งแต่ตอนนั้นก็คงจะไม่มีวันนี้ที่ฉันนั้นยอมปล่อยให้หัวใจมันเคียงกับเธอเกินเพื่อนกัน ตั้งแต่ตอนนั้นแค่บอกสักคำว่าเส้นที่เธอคิดไว้ในใจ แค่เพื่อนกันใช่ไหมที่ต้องการ
ตีสี่ครึ่งนะครับ วันนี้ ไปถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่กัน ถึงแล้วหกโมงเช้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เริ่มแต่งหน้าแล้วครับ เอ้า ผู้กำกับ
มันผิดที่ฉันหรือไง เธอบอกกันตั้งแต่ตอนนั้นก็คงจะไม่มีวันนี้ที่ฉันนั้นยอมปล่อย ให้หัวใจ
ตาแดง แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกัน ลุคแรก
ที่เธอคิดไว้ในใจ แค่เพื่อนกันใช่ไหมที่ต้องการ ย้อนตอนนี้คงไม่ทันแล้ว ก็มันคิดกับเธอไปแล้ว ให้ทำยังไง เอาเธอออกไปจากหัวใจไม่ใช่เรื่องง่ายได้ทั้งทั้งที่เธอก็รู้อยู่ แต่ก็ยังมาทำให้ฉันยิ่งหวังทั้งที่มัน
ฉันมองกล้องไม่เห็น ฉันไม่รู้ว่า คือกล้องพี่โอมอยู่ตรงไหน แต่ว่าเห็นสีแดงๆ เห็นแต่สีแดงๆอ่ะ
ใช่ทีนี้ก็จะ
แล้วก็เลยแบบ
ดูสายตาที่เป็นต่อเห็น ก็คือไม่เห็นอะไรเลย เห็นแค่ไฟหนึ่งอันเท่านั้น
ซีนเมื่อกี้พอใจ
โอ้ยถูกต้องเลย คือตามันแดงตั้งแต่คำแรกแล้ว <laughs> ตามันแดงตั้งแต่คำแรกแล้ว อยู่ดีก็ตาแดงเฉย มาแบบเมื่อกี้ดีเลย แต่เก็บไว้ใช้ท้ายๆเพลงได้
ซิงค์สองเมื่อกี้ซิงค์หนึ่งไงรอบนี้เป็นซิงค์สอง
ทั้งทั้งที่เธอก็รู้อยู่ แต่ก็ยังมาทำให้ฉันยิ่งหวังทั้งที่มันไม่มีสิทธิ์ มันผิดที่ฉันหรือไง เธอบอกกันตั้งแต่ตอนนั้น ก็คงจะไม่มีวันนี้ ที่ฉันนั้นยอมปล่อย ให้หัวใจมันคิดกับเธอเกินเพื่อนกัน ตั้งแต่ตอนนั้น แค่บอกสักคำว่าเส้นที่เธอคิดไว้ในใจ แค่เพื่อนกันใช่ไหมที่ต้องการ ย้อนตอนนี้คงไม่ทันแล้ว
เปลี่ยนสีที่หูได้ปะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ไปแล้วเหลือต้องมาเป็นอันนี้
เดี๋ยวจะต้องเป็นเป็นต่อฉีกแล้วใช่แล้วเป็นแบบนี้ก็เดี๋ยวเราต้องไป
แกใจร้ายอ่ะ
ตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้เฮ้ยเธอไม่ได้มาทำร้ายฉันนะ เออ feel แบบนั้น
แล้วก็เขาหาของปุ๊บแล้วก็
ใช่เอานี้ให้เขาแบบเออ เออ
คือลงเอาไว้ซูมเอาไว้เห็นมาแล้ว
ลง ใช่ลงได้เลยใช่ ใช่หยิบเลยแล้วก็มองนิดนึงปั๊บ เจอเขากวาดสายตามองเขานิดนึงแล้วก็กินได้เลย เพื่อนต่อ เป็นเพื่อนนี้
เป็นต่อเท้าแขนเลยเท้าแขน เออเอออย่างนั้นแหละ
เขากลัวว่ามันจะเป็นมนุษย์เกินไปก็เลยไม่ทำอะไร
แค่เพื่อนกันใช่ไหมที่ต้องการ
หนึ่งสองสามห้า
สุดท้ายแล้ว
ใส่อยู่ ไม่ใช่เก็บวันนี้ลินอันนี้วันนี้ลินมา
ใส่อยู่ทั้งหมดเลยวันนี้ตอนนี้ เก็บของ
เออ อันนี้ไม่เห็นได้ใส่ครับผมเหมือนมาไป
ซีนสุดท้ายแล้วพี่วีเวอร์
เออแต่เห็นบ่อยแต่มันสวย
ออกไม่ไหว
มันเป็นของเวียดนาม
บอกกันตั้งแต่ตอนนั้นก็คงจะไม่มีวันนี้ ที่ฉันนั้นยอมปล่อย ตั้งแต่ตอนนั้นแค่บอกสักคำว่าเส้นที่เธอขีดไว้ในใจ แค่เพื่อนกันใช่ไหมที่ ต้องการ